สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำบอนสีตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่าบอนสีศรีเบญจรงค์ค่ะ ตอนนี้น้องก็มีอายุได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วเนาะ น้องก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ก้าน ก้านใบค่ะ ก้านใบจะเป็นสีดำเข้มเลยค่ะ ก้านใบที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ บอนสี สายพันธุ์นี้ เส้นกระดูกใบก็จะมีความคมชัดมากๆเลยค่ะ ประด้วยลายจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเลยค่ะ ยามเมื่อกัดสีเต็มที่ค่ะเนี่ยค่ะ ให้ความสวยงามมากๆเลยค่ะ เส้นกระดูกใบตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวเข้มนะคะ เส้นกระดูกใบตรงกลางก็จะเป็นสีออกสีแดงเลือดหมูค่ะ เนี่ยค่ะ ดูหลังใบค่ะ หลังใบ หลังใบก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้ความคมชัดมากๆเลยค่ะ เส้นกระดูกใบ ตัวนี้ก็จะเป็นหน่อใหม่ค่ะ หน่อใหม่ที่เกิดจากต้นแม่หนึ่งต้นนะคะ นี่ก็แยกได้เป็นสองต้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่แยกเราก็จะเลี้ยงเอาไว้เป็นฟอร์มกอค่ะ ให้ใบที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีข้อดีหนึ่งอย่างที่เขาจะไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ บอนสีชนิดนี้ เราก็จะปรุงดินให้เขาอย่างดีค่ะ ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงบอนสีแล้ว ซื้อดินถุงตามร้านขายต้นไม้ค่ะ ก็จะเป็นดินถุงที่หมักด้วยขุยมะพร้าว เราก็ขอแนะนำให้นำมาผสมกับดินอีกหนึ่งส่วน แล้วก็กับมะพร้าวสับอีกหนึ่งส่วนค่ะ ก็จะช่วยให้ดินของเรามีความอุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็จะช่วยให้ดินโปร่งค่ะ ดินโปร่ง กับมะพร้าวสับก็ช่วยอมความชื้นให้กับต้นบอนสีของเราในหน้าแล้งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นบอนสีนอกตู้ที่เราได้ปลูกเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าแล้งค่ะ บอนสีของเราก็สดใสแข็งแรงค่ะ ไม่ทิ้งใบเลยค่ะ แถมยังให้ลูกเล็กๆออกมาอีกสองต้นค่ะ ตอนนี้น้องยังไม่กัดสีนะคะ เดี๋ยวเมื่อโตเต็มวัยน้องก็จะกัดสีเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นบอนสีฮกหลงค่ะ ที่เราได้เลี้ยงแบบฟอร์มกอค่ะ นี่เขาก็จะแตกลูกมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยงบอนสี แล้วเขามีความอุดมสมบูรณ์ เขาก็จะแตกหน่อ แตกลูกออกมาค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ